สวัสดีครับเด็กๆ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Master Bomb นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วพวกเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมที่สะท้อนผ่านงานทัศนศิลป์ปัจจุบันกันไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้มาสเตอร์ก็จะมาสรุปเนื้อหาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจนะครับ วัฒนธรรมที่สะท้อนในงานทัศนศิลป์ปัจจุบัน จะประกอบด้วย 4 องค์ประกอบก็คือ วัฒนธรรมทางด้านวัตถุนะครับ วัฒนธรรมทางจิตใจ วัฒนธรรมทางจารีต หรือขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมทางด้านสุนทรียะนะครับ ทั้ง 4 องค์ประกอบนี้ มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น วัฒนธรรมทางด้านวัตถุก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์ อย่างเช่น บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ อาหาร เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มนุษย์ใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ อันที่ 2 วัฒนธรรมทางด้านจิตใจ ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนานะครับ ต่อไปวัฒนธรรมด้านที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมทางด้านจารีตและขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมทางด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความประพฤติ การปฏิบัติที่สืบเนื่องต่อกันมา จนเป็นที่ยอมรับของส่วนรวม อันสุดท้ายก็คือ วัฒนธรรมทางด้านสุนทรียะ ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เกิดจากความเจริญงอกงามของความรู้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวข้องกับความงาม อย่างเช่นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์นะครับ ลักษณะของวัฒนธรรมพวกนี้ก็จะสะท้อนออกมาเป็นรูปแบบของชิ้นงาน ก็เป็นยังไงกันบ้าง จากที่มาสเตอร์สรุปให้แล้ว พวกเรามีความเข้าใจกันหรือเปล่า ในคลิปนี้มาสเตอร์ได้สั่งงานพวกเราไปวาดภาพที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทางวัตถุมาคนละหนึ่งรูปภาพ โดยใช้เทคนิคการ drawing เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์ก็จะมาสาธิตเกี่ยวกับเทคนิควิธีการ drawing ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ในการ drawing วันนี้มาสเตอร์จะเลือกแบบเป็นรูปภาพไหบ้านเชียง ซึ่งไหบ้านเชียงเนี่ยก็จะเป็นงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีลวดลายที่มีความสวยงามมาสเตอร์ก็เลยเลือกแบบนี้มา ขั้นตอนของการวาดภาพโดยใช้เทคนิคการ drawing ก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือการกำหนดขนาดและก็สัดส่วน ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการร่างภาพนะครับ หลังจากที่เรากำหนดขนาดของรูปร่างรูปทรงเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ค่อยๆนะครับ ร่างภาพให้ได้ใกล้เคียงกับแบบที่เรากำหนดไว้ตามแบบที่เราเลือกมา ขั้นตอนที่ 3 การลงน้ำหนักนะครับ การลงน้ำหนักเนี่ยจะมีอยู่ 3 ระยะก็คือเข้ม กลาง และก็อ่อนนะครับ พอเราลงน้ำหนักเสร็จปุ๊บ ในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด นักเรียนสังเกตจากแบบ นักเรียนจะเห็นว่าไหบ้านเชียงเนี่ยมีรายละเอียดที่เป็นเส้นอยู่มากมาย นักเรียนอย่าเพิ่งไปพะวงนะครับ ตอนขั้นตอนของการลงน้ำหนักให้นักเรียนลงน้ำหนักให้ครบก่อน ส่วนรายละเอียดเนี่ยนักเรียนสามารถมาเขียนทีหลังได้นะครับ โดยจะเอาแค่ลักษณะของเส้นที่มันเป็นเอกลักษณ์ของไหเนี่ยออกมาเฉยๆ ก็คือเส้นก้นหอยนั่นเอง แล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับในเรื่องของน้ำหนักไปพร้อมๆกับรายละเอียดที่เป็นเส้นด้วยก็ได้ และหลังจากเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนที่มันเป็นคราบดินสอ คราบยางลบ นักเรียนก็ลบให้สะอาดนะครับ หลังจากดูวิธีการสาธิตของมาสเตอร์ไปแล้วนะครับมาสเตอร์ก็ฝากให้พวกเราไปฝึกฝน แล้วก็ทบทวนเนื้อหาต่างๆ ที่มาสเตอร์ได้สอนไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับคลิปนี้แล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ